เวลาที่สายตาเธอที่หยุดเวลาที่หยุดเวลาทีาา่สายตาต้ม้ขมเบวกับแสงว่าที่หยุดเวลาหมดแสงจนเดินสะด,ดุดมือตอนที่หยุดแลห,หันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธอทำให้โลกังบาห้หวลงทุกอย่างดูเหมือนจะส,สดใสมาอตอนที่เธอทำหน้าลง ที่บอกเลยทำไมเธอถึงรู้ดี Tell me what you want and get you what you need แอบยิ้มแอบมองเธออยู่ใกล้ก็สายแล้ว Knows going on แต่อยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ All you care เธอรู้ All you care เธอรู้แค่มองว่าชอบเธอแต่ใจมันชอบเลยเดี๋ยวเปลี่ยวไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวเมื่อไหอร,ร่ความใจก็หลายคนเหมือนโลกทั้งใบไม่มีไรน,นุ่มถูกเชื่อกันหนักไม่มีอะไรที่เป็น ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันคงหยุดมองเธออย่ไม่มีเงินใครเียงกับเอมาทีแต่เป็นเวลาที่นานนเลี้ยได้โอเล่วน์แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการจะเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลที่หยุดเวลาดี้สายตาเธอถ้าหยุดเวลาที่หยุดเวลาได้สายตาเ็นเพียงแค่ชื่วเวลาแต่พาคเธออางเธอเธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบจะลมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตา้เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเจอกัเดิดรับลา มัไม่ได้ยิ้มทำพูดเลยกับความทำตัวให้ชินเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจดจำมันเวหมนตร์ magic, ย m ่งสลายถ้าแม้จะเล่นกนไม่เก่งยิ่งสุดจะอยู่ที่ไหนและเล็กนิ่งเฮเบบไม่รู้จะหีกุกราบถ้าฟื้นขึ้นมาในครุง่งเวททั้งลบและมีกค่สองวันมันที่ในฝันเอ no าไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเหร่เลาทบไม่มีไรโน้มถลชั่วขณะไม่มีอะไรทั้งห เธอทำให้ทุกทกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยุดมองเธาอย่างไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีได้เป็นเวลาที่นานน,น